และในวันนี้ค่ะ 9 เดือน 9 ยังจะมีการประชุมของคณะอนุกรรมการวิชาการและกลั่นกรอง เพื่อนำตัวเลขค่าจ้างขั้นต่ำในทุกจังหวัดเอามาพิจารณาในรายละเอียดนะคะ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ 400 บาทต่อวัน หลังจากที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานยืนยันที่จะประกาศขึ้นค่าแรงขั้นต่ำทั้งประเทศพร้อมกันในวันที่ 1 ตุลาคมนี้ค่ะ นายไพโรจน์โชติกเสถียรปลัดกระทรวงแรงงาน ในฐานะประธานคณะกรรมการค่าจ้างชุดที่ 22 เปิดเผยว่า ในวันนี้จะมีการประชุมของคณะอนุกรรมการวิชาการและกลั่นกรอง เพื่อนำตัวเลขค่าจ้างขั้นต่ำในทุกจังหวัด ซึ่งตอนนี้ส่งมาครบทุกจังหวัดแล้วนะคะ จะเอามาพิจารณาในรายละเอียดว่าการขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำในภาพรวมของประเทศ ควรจะขึ้นเท่าไหร่ ซึ่งต้องพิจารณาหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจ ภาวะเงินเฟ้อ ราคาสินค้า ภาวะการจ้างงาน ไปจนถึงความสามารถในการจ่ายค่าจ้างของนายจ้าง นี่คือ point สำคัญเลยนะคะ ความสามารถเนี่ยเบื้องต้นจะประกาศขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ
ครับ
400 บาทต่อวันทุกจังหวัดทั่วประเทศ 1 ตุลาคมนี้ แต่จะไม่ใช่ทุกประเภทกิจการนะคะ ซึ่งในหลักการเนี่ยจะประกาศกิจการขนาดใหญ่ก่อน อย่างเช่น กิจการขนาดใหญ่ไซส์ L ที่มีลูกจ้างมากกว่า 200 คนขึ้นไปค่ะ
อืม
เพราะว่าถือว่าเขามีสายป่านยาว ส่วนกิจการเล็กๆเนี่ยสายป่านเขาสั้นต้องใช้เวลาการปรับตัว
ครับ
ส่วนวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมหรือว่าธุรกิจ SME เนี่ยอย่างที่บอกอาจจะเอาไว้ทีหลังนะคะเพราะดูหลายองค์ประกอบเลย
อืม
โดยเฉพาะความสามารถในการจ่ายของผู้ประกอบการสายป่านสั้นอย่างที่บอกนะคะ
ครับ
การเข้าถึงแหล่งเงินทุนใดๆ แล้วก็จะไม่ปรับขึ้นทุกประเภทกิจการเช่นกัน เพื่อป้องกันผลกระทบที่จะเกิดขึ้นค่ะ